เดี๋ยวเดียนี่งน้ำห้นี่โบดไยใบบนไปเสาตินเมยมินหัวโออยืนกันสมคนกัโอหัวไนี่บังหาเม่เบังนี่เดี๋ยวบังดูบังุงดูหายปลดุงนี่ปลาลุงน้ำแข็งใส่น้ำดินเด้อบอกได้ไหมน้ำแข็งน้ำดินเด้อปลาลุง เอ้ยเนาะถึกใจเป็นคากบ้านนี่พี่น้องก็ยิ้มเปื่อยมาไหมจ๊ะอืมติบเข่ามาพอพ่ออ่ะขึ้นมาขึ้นไหมตื่นเช้ามาไม่ได้มีเบ็กมีงานอย่างพี่น้องเอ้ยเบ็ดติบเข่าติบน้ามาให้พอพอดิบินอืมก็ยังคือมีโน่หน่อยแท้ไหมนี่เห็นทาง thèn mò phần mơ con là chín cụm chín cụm nè chín à, chín chín nè đây chặt mà hại cái nhóm này Cung, sáu hàm tô <laughs> bỏ vào kính cung này đây, đây, đây bên kín này bên nhàng mò bò cung là bấm lúng nè bấm lúng là chín là hắn xếp uh, thẹp chín ừ, ừ, là hắn là lô lê lê mày đang chơi đang chơi Hùa nhung nhung rồi pha đúng á ra phần hạ cái tư non อาบน้าแล้วก็ไม่รังนี่อาหารรลโลเรียนอาหารรลโลเรียนนะนี่กินแซ่บพี่น้องเลยแต่ว่ากินลายกระบอดีเด้อเนาะเอาหารบ้านหอยยำฤดูการปีหนึ่งที่หนึ่งเนาะลูกน้องลูกล,ลูกบกบวกขึ้นลูกบวกขึ้นบวกขึ้น,นบวกขึ้นยันตกบวกขึ้นบูนขึ้นมาแด้พี่น้องเลยบ้าน <c oughs> เราจะขึ้นมาใกล้กินน้ำพรอแล้วด้แกลให้นางน้องเจ็บเจี๊ยบตกเลยนอนดื่นก็สบายดีป้าลุงคนกว่า หาหนามากดสบายดีไอ้เจ้าเจ้าเจ้าอะไรเจ้าเนียมก้อนเลยสบายดีปาลุงมากินข่าวน้ำลินเดอ้อปาลุงเดอ้อเนาะก่อนพอจันเดินทางปาลุงเลยคือผ้าคือที่ได้เมื่อน,นี้นะแมงเชยยังอ,อาบน้ำยังบุลเล่กับงอผ่าข่าวมาก่อนเลยผ้าไปทางไรดินเมื่อนี้นเด้อนสบายดีพี่น้องเไงกินข่าวหมืกันตอนจะเศ้า นี่โบลายพี่น้องเลยกินหน่อยมีลายกินหน่อยเนาะมามีลายกินลายประหยัดเลยเนาะเหนอย่าข้าวเนี่ยวันนี้พี่น้องไงก็ว่าสิเดินทางเนาะทางไปทางใดอีกจะบอกได้พาคนอันป่วยไปหาหมออีกอ่ะดวนกรกติกดวนอีกแล้วทางเอ้าสร้างทางสร้างบ้านน้องหอยยงเงกันไอ้เรื่อสังกสี คุณพูดในห้างเรียบร้อยแล้วว่ะใช่ก็สซี่ก็ฟาเพื่อนเล่นขึ้นไปให้เพื่อนแต่ก็สซีกลับลงมากพี่น้องอ,อ่ไปเศร้ามาแรงไปเศร้ามาแรงเออท่านยศศาสพี่น้องตอนนี้ก็บแปดโมงเศร้าเนาะกินข้า,าวเศร้าๆน้ำกันพี่น้องก็งได้จังเดินทางอ่ากับเนาะเพระาะว่าปกตินี่ไปแต่สีนอนพี่น้องเไยรอบนี้ได้นะไปกับกินอะไรดูแล ต้องไม้ท่านได้น้องเชื่อนอนกับแม่อยู่ริมทางเนี่ยยากเลยถ <laughs> ึงสิปิดประตูอยู่กับแบบระแวงนะพี่น้องอยู่ร้านนเนาะครับแช่ไปเลย <laughs> เออปลาลุงยิงขานล้มแน,น่เมืองไหน,นหัวยงหัวยองปลาลุงเลยผมก็ยังแต่บ้านนี่ <laughs> ตาดำเอ้ยมาเลยเนาะยิงข่าวล้มกันตอนเช้าพี่น้อง <c oughs> ออไหมข้าเขียวดินข้าพี่เอาไงบ้างเอาเองได้บ่ จิ้มแก้วดูปลาดิ้งกึถึ๊งายล้างได้ดุแล้วไงล้างได้ลงนั่งน้ำพอไปมขึ้นนั่งกินชูงแค่ดุเพื่อนบ่ทึงได้พอจะนั่งขึ้นมาชูงพี่น้องเลยมืเอนี้กระทางเบาเอาบุญกันยังไม่ได้มาเนาะเพื่อนไปก่อนเมื่อวานนี่พี่น้องเลยไปกระเป๋าเสียงแล้วไงขวบปจันติดภารกิจอยู่พี่นะติดงานไปส่งน้องบัวได้วานี่เนาะ พอเดนมาทานเรียบร้อยแล้วพี่น้องจกเป็นอะไรได้เนาะอาการล่าชุดมันซิ่ึ้นมาอีกเยอะทำไมมันเบิดหรือว่ายวก็ไปต่อเด้อมันอยู่ใกล้อยู่อ่ะเพราะว่าในตัวเมืองเชีองเฮานี่เองเนาะไก่อยู่ไปง่ายมาง่ายตกได้ลงไหมลยากกินเลยเออไปเอาน้ามาประจันป้ายสป่ะพ่อใช้ชุดหายมือนีิพ่อพ่อว่าใช้ชุดหายมือนีิ โอ้ยว่าแต่แต่ห่วงลูกหยากแต่งชุดให้ลูกเน่ให้กว่าเด็กแนวใหกว่าเด็กจะก้อยไปเลยจะไปได้ปุ๊บจะไปตามใจพ่อมึงน้ำบ่ได้เอาตัวบริเวณก็ได้ดุพ่อจันเอากินบริเวณก็ได้พ่อกินบริเวณได้โดยพ่อจันมักที่บอกินน้ำเย็นหนิมันเหตุไงเขากินลายนะน้ำเย็นนะมันน้ำเย็นนะเขามันเขียว มันคัดแขี่กันอย่างเด้กินน้อยตะก่อนมากินน้ำเย็นต่ก่อนเนี่ยแต่ได้ขาดหน้าถ้ากินซอสะก้อนใสียเดียวมากินน้ำได้หอกินน้ำกินถ่านกินได้หลายคืนขาดคุ้สชิตัวว่าตัวเองอ้วนขึ้นนะกินแต่น้ำนี่เหมือนใครเนี่ยบ่มันกินน้ำได้หลายกินน้ำแบบธรรมดาว่ะไม่ ยังดุเพชรเนาะเพชรคนปลูกคนปลูกใจห้อนหรือว่าคนต่าใจห้อนหรือว่าอะไงคนต่ำข่อยบึงครับก็คนปลูกนี้เขาสามารถเห็ดเห็นมันนั่นได้เจ้าฝนสชแไหมเจ้าแร่เมื่อนี่นะพี่น้องเลยเมื่อคืมอยู่เนาะเสียเสื้อผ้ามาตากอีกับได้ล่ะบัวบวชอาทิตย์หนึ่งเลยเนาะยังเสื้อผ้ายังตากบัวบวชอยู่ Sắp cay mượn vinh ông tố tìm tố sĩ an nga mi tava kim kim vào khâm khâm xin bội lưu ra trong bang bài kato kim kato kim kim cả kim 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 เพ็ดว่าคนทำทห่อนอนะบงน่น้ำ so พริก้วนะน่นาบ้เลยนี่นนปดยวกนอมานีใ้าอาจารย์พะี

Nom nà nè hả môn sao mặt trăng chưa phà đi đưa phân môn kính kính đi kính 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 đi kính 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 ไปรอบนี้กับเป็นเคสสองเคสนี่แหละพี่น้องเไงน้องวายเอาคองเงี้ยขึ้นไปแจกเด้อลำหน้าลำหน้าลำหน้าก่อนเพราะว่ามีแม่ววานี่ได้เนาะร้อันให้จัดตรงนั้นสินี่คองลายไปแจกือื่อเตียงคนชักอีกแอ้เนาะแล้วทีไปมื่อื่นจั๊กบอกคือไปวันจันทร์เดี๋ยวนี้คนแจ้งในกลุ่มมูอือไปทั้งได้บันเทียนทิดบ่เพิ่นว่าคนสิลงไป À, bạn nóng mịn nó. bạc xê cho miền nào nhà phồn nhám đi cái, cái gì nào đúng không ạ ít lọt tí thì nhăm nào bạc nóng mịn được đúng không ạ nào nhau nhau ก็ไง,อองบ้านน้องมเมงอยู่เทงิงคู้อยู่เทิงุ้นนะ,นะแต่เขาลงมาเนี่ยเขาสีชังเกตเดียวขึ้นลังไปนี่นองอนไปเองแม่บินลงมาเลยพี่น้องเลยขาม่านในน้ำให้มาทางบ้านมาบุญหลักหลักมาแม่เขาสีเดียวกับลังขึ้นไปนี่ ก็อ,อยู่ท,ทั่งพุ่นี่พี่น้องเลยน้ำใครอยู่เนาะไปเกี่ยวใครอยู่กำังเป็นเด็กทักมีโอกาสที่พาย้องจะอาไปเลยเสียบไปเสียบมาไปนี้ไปเสียบมาได้พี่น้องเลยจะเที่ยวชวนกาแฟพี่น้องเดี๋ยวไปชวนกาแฟได้พี่น้องเลยมาเด้อมาเที่ยวลาวเฮาเนาะแต่ทางแมนเชสเตอร์ยังไม่ได้ไปหรอกพี่น้องเลยอ่ะไปเสียบเนาะไเสียบ ปวดๆไปฉี่กับพ่อที่นัตอนน้ไปวัาพูดแต่เรื่องเดือนไหนเป่เดือนยังก่เดือนประมาณนี้นะไม่ัดถึตกเด็กช่วงช่วงเข่าช่วงเข่าเขียวบช่วงข่าเขียวด้วกันช่วงเข่ามานะช่วงไหนตมื อืมอย่าพ่อชื่อกินข้าวไม่ได้เรียบร้อยก่อนบอชื่อเด้อบอกช่วงฝนตกไหมไปตอนนี้นะยันแมนเนี่ยช่วงนั้นนะพอดีวันเกิดมอันลุกลุงด้วยได้นะพอามอบุญกับมออินไม่ได้ไปนี่ก็คืมอยู่อย่างนั้ฝนตกห้ามทางอยู่ฝนจะลงชื่อยังบอกอยู่ให้ครับเดี๋ค่อย มันเข่าอ่างพี่อ่างเล่าพี่น้องเล้บล้วเดี๋ยวนมมันเจ็บแควบาลงถามอยู่ว่าเศร้าวพเจ็บแควอ่ะฮะดึงขึ้นนีไงสุกนะแอวร้อยแท้หรอพจอจย์ใส่สุกอร้อยแท้หูกเออไวนะก้อนงแจงคเนีเ่ยเศร้าแล้วว่าเจ็บแค่ลูกล่ะเศ้าราือ่ Bật chọn bắt bắt học nhỏ, bắt nhang kapai ghép bắt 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 แจงใจมันอไม่ได้เปิดเบิ้งรู้ไปซองดูแงใจเปิดแล้วเบิ้งก่อน่างเบิ้งเนาะให้เกือบบ้งข้าวข้าว้ยบุไดกินปุ๊บตันกบเลยพ่นใ้กบไหนกัน ใครจไม่อยุแลเน่ยไม่ไันเจียวเอาละขายกบว่ะขากบมด้วยอ่สั่นเนี่ยโอ้ได้กบกินได้กบขายเละท่าเขาอนบ้านกินกบกินท้าจกินยูเชอบไม่อยากกินแลยครับไม่กินแล้คบไม่อยากเท็ไเ้พี่น้องออดตาเด้อแต่ว่าไม่ได้กินไม่ได้กินจะโดนใไม่ยมเจ้าอีกเลยสมบ รวมว่าอไไนันบอบลี่บุกกินปลาเนาะเมียกับบุกเลยบุกได้กินปลานทำเลยน้องยูดีออกมาช่วงนั้นว่าคัตแคลเซียมหมอบอกเนาะียังขาดเนี้ยขาดยังคนว่าน้ำปลาเนี้นนนนนะยจะเป็นนั่นแหลนะเนาะตกนุ่มวะแคลเซียมหมอนนะอ,มอันนี้กับกันว่าในกรุ๊ปมันมีสารอาหารนยะังเจ้าสิขาดสารอาหารน,นะนั่นแหละไปใช้หน้ะมันขทอดกังกัว คือเกือบวัดงมึงไงไปช่องเบสมาดเลยเป็นงานเท่านี้าจะนาใหญ่ทำนี่กับปปะพ่อแม่แล้วทีรถเองได้เลยขับรถไปด้เอได้ปะยด้นน้อยเนาะที่รถกรเซียนรอานเา ที่ในหมู่บ้านซิผมเป็นยงทางไงเนี่ยมึงเนาะทีสิ่งเงี้ยเป็นน้ำ้างไปเลยมาเอาหมูอื่นไป้อาเลย้างไปมาอย่างอ่อใช้ว่าจานอข้างขึ้นอยู่พุ่นนยากเราางมากคุยรายเอนเพื่น thêm vào mình vừa Áo cơm nó cho đâu các Rồi, tỉnh nhạc, tỉnh nữa. Và hâu cái màu Tùng Rồi. cho đẹp nó. Thích vật rồi เด็กก็มากินลายแล้วสมวมตนะยิตต้องคหุกทนซุกก็อนต้องลวกทำซุวพอประเด็นเนี่มันทำจากปลาปลานําจืดเพามันพานลายนไรไปชงนาาเต็มใจแล้วโอ้โอโอเปิดอยู่บ่มาขอเงันน้ำพระจันแคเนืะอชื่อกิงหนาว หางนั่นเก่งเลยหางนั่นเก่งใค่รึเปเนาะขายได้เลยก็ไปซื้อของแม่ไปไปไปพ่อจันกินน้ำแข็งใส่อืมทำเลยอิ่มแล้วพ่อจันไปขอเงินน้ำพ่อจันเป็นไงพ่อจะไปซื้อน้ำแข็งใส่แปดพันเอาซทำไรบ่ะพ่อจันซทำไร เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งมึงนัาให้นี่โบดไทยใบบนไปเสาติณเมยนี่หัวโอ้ยอยู่กันสามคนกันพอหัวได้เนี่ยบันจูจีโฟไวซิกชีวิตนับก่อนดิบนับก่อนจังเอานับเอา

นี่ก็จะน่าโอ้ยซิกเลยกับเซเว่นเด้อโอ้ไปซื้อยังอันนีรนะแมาเมย์ินับให้ไหมน้ำแข็งใส่ือถือแท้ประมาณเจ็ดบาทแปดบาทเนื่งมูฮัดสิบบาทซ้ำเมนพ่อพ่อน้ำแข็งใส่นี่เด้ออ้าวอันนั้นก่อนอันขอบใจพระอาจารย์กันนะพี่พี่เอ้าเริ่มบอกไปเรไปย่างไปเนอะกระยางไปเนอะ ไปเสร็จไปอาจะพอกเงินนะยันอิ่มแล้วบอออิ่มแล้วอิ่มแล้วไปจะพาเพื่อนไปแข่งใส่ก่อนเด้อสาวน้อยอยากกินน้ำแข็งใส่ป้าพอไว้ละใช้อื่นนะใช้เงินน่อเฮียได้เงินนะผมกันยังบูวีอยากกินอันนั้นอันนี้เนาะ โมมีกระเป๋ากางเกงดินโมมีกระเป๋าใก,กล้ๆคือพยางค์ว่า,อา,าเองใก,กล้ๆไก่เฮือนดินเลยน่าน้ำแข็งสายไก่เฮือนดินเลยป้าลุงเอ้ยนับเปิดได้บ่ดินเปิดได้โอ้ยล้าปั่นขั้วเดอยว

ห่างพอดีสิแม่นความดิ้นเลยนิย่นเคยกินอันนี้เนาะนับเจ็ดพันเลย,ย <c oughs> นี่ให้ตื่นเลยอาสีแขวมาวีผมด้วยบ้างดึงขึ้นไนช้ชงนะ,ะงงมนึงไปใส่ชงให้มันนี่ฮะตกได้ดอกตกได้ป้าเกิดบินเห็ดไปนี่เดียว <c oughs> คือคนละกิก้งอ่ะนั เฮ้เอาเก็บกระิกิ้งไปเปิดน้ำแข็งใส่กนดได้แล้วบ่มันมีเยลลี่พอมอมันมีเ่บอเอาไปเอาจ้บเอาใจตู้ใช่เดินงันะตู่เนื่มีจ้าตุกหด่อแห้งมันบอโอ้ยน้องเชอรไม่แห้งมันต้เศร้าเลยนี่ ไปไป่เอยเยอตเห็นว่าพอตูก็บีบอนะเออไปไนี้ฮะมาดำดินมาเลยเอยเ๊บกาเบั่อเดียุงดุบุ้งดุบ้งดุหา้ดบวดบุ้งดุบ้อบุ้งดุงบ้งดุ้งดุุงดุดบ้บุ้งด้งดุง้ดด้้้ ป่าลุงเฮ้ยเนาะถึกใจเพื่อนค่าก ora, yeah. ator, pues, oh, okay. Plus, uh, ่านนี่พี่น้องก็ย right. ิ้มเป๊ะๆมาไหมจับให้มะยามเฮียโผล่หาจับให้อีกเอาเซพี่น้องเลยเนาะพระตะรามชื่อน้ำแข็งใส่ไปพระจันไปป้าแล้วบันที้ฟองห้านเฮาวันนี้จัดเครื่องจัดคองเขาห้านเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แมงเชื่อจบคลิปแล้วพี่น้องเลยพบอพ่นคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจกันคือเก่าเด้อพี่น้องเลย ไปได้ไปแล้วเอยประจัน์มา่กี่น้ำ